ระนอง ต้องลอง ต้องมา ระนองเป็นจังหวัดแรกของทางภาคใต้ ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลอันดามัน ห่างจากกรุงเทพประมาณ 568 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 3,298 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 0.63 ของพื้นที่ทั้งประเทศ สำหรับจังหวัดระนองพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีเกาะใหญ่น้อยในทะเลอันดามันประมาณ 62 เกาะ ลักษณะรูปร่างของจังหวัดระนองก็จะเป็นรูปร่างเรียวยาวและแคบจากทิศเหนือจรดทิศใต้ ยาวประมาณ 169 กิโลเมตร และมีส่วนที่แคบที่สุดในแหลมมาลายูคือคอคอดกระ มีความกว้างเพียง 9 กิโลเมตร ในด้านการเมืองการปกครอง จังหวัดระนองแบ่งการปกครองเป็น 5 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองระนอง อำเภอกระบุรี อำเภอละอุ่น อำเภอกะเปอร์ และอำเภอสุขสำราญ มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 193,371 คน ประชากรส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธ และมีศาสนสถานของศาสนาพุทธจำนวน 106 แห่ง ศาสนาอิสลามจำนวน 32 แห่ง และศาสนาคริสต์จำนวน 1 แห่ง ในด้านสังคม มีพื้นที่บริการการศึกษาครอบคลุมทั้งจังหวัด โดยมีสถานศึกษาจำนวน 75 แห่ง นักเรียน 16,762 คน ครู 834 คน มีสถานบริการสาธารณสุขโรงพยาบาลของรัฐ 5 แห่ง โรงพยาบาลเอกชน 1 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 48 แห่ง ในเรื่องของเศรษฐกิจ จังหวัดระนองมีผลิตภัณฑ์มวลรวม ราคาประจำปี 2565 29,866 ล้านบาท เป็นอันดับที่ 72 ของประเทศ และอันดับที่ 14 ของภาคใต้ และมีผลิตภัณฑ์จังหวัดเฉลี่ยต่อหัว 103,800 บาทต่อคนต่อปี เป็นอันดับที่ 48 ของประเทศ และอันดับที่ 10 ของภาคใต้ ในด้านกสิกรรม จังหวัดระนองมีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ 614,443 ไร่ สำหรับการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในจังหวัดระนองก็จะมีทุเรียน ยางพารา ปาล์มน้ำมัน กาแฟโรบัสต้า มะพร้าว หมาก มะม่วงหิมพานต์ ข้าวนาปี พืชเศรษฐกิจสำคัญทางการเกษตรที่มีมูลค่าการผลิตสูงสุดของจังหวัดระนองในปี 2566 คือ ทุเรียน รองลงมาคือยางพาราและปาล์มน้ำมัน ส่วนในด้านการค้าการลงทุนของจังหวัดระนอง ภาวะการค้าชายแดนไทยเมียนมา มีมูลค่าการค้ารวมทั้งสิ้น 21,626.04 ล้านบาท โดยมีสินค้าส่งออก 5 อันดับแรกได้แก่น้ำมันเชื้อเพลิงหล่อลื่น ของปรุงแต่งที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ เครื่องดื่มให้พลังงาน ท่อผนังชนิดไร้ตะเข็บใช้ในการขุดเจาะ และตาข่ายจับปลา สินค้านำเข้า 5 อันดับแรกได้แก่สัตว์น้ำ ปลาป่น ถ่านไม้ป่าเลน ของทำด้วยเหล็ก และหมึกแช่เย็น หอยแครงมีชีวิต ส่วนในด้านของอุตสาหกรรม โรงงานในจังหวัดระนองส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม ซึ่งปัจจุบันก็มีจำนวนทั้งสิ้น 213 โรงงาน และมีเงินลงทุนทั้งสิ้น 4,773 ล้านบาท และมีคนงานทั้งสิ้น 6,821 คน ในด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดระนองมีพื้นที่ป่าไม้จำนวน 1,077,798.73 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 53.49 ของพื้นที่จังหวัด และมีพื้นที่ป่าชายเลนจำนวน 190,406.32 ไร่ ระนองมีพื้นที่ชุ่มน้ำที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ หรือแรมซาไซต์ ได้แก่พื้นที่อุทยานแห่งชาติแหลมสน ปากแม่น้ำกระบุรี และปากคลองกะเปอร์ พื้นที่ป่าชายเลนของจังหวัดระนองยังมีสภาพสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีความหลากหลายทางชีวภาพ ในส่วนของทรัพยากรน้ำก็มีแม่น้ำลำคลองที่สำคัญได้แก่แม่น้ำกระบุรี คลองละอุ่น คลองหาดส้มแป้น คลองวัน คลองบางริ้น คลองกะเปอร์ คลองกำพวน และแหล่งน้ำผิวดินที่เกิดจากคูเมืองเก่า ความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดระนองทำให้จังหวัดระนองมีแร่ที่สำคัญของจังหวัด ได้แก่แร่ดีบุก และดินขาว มาต่อในเรื่องของการท่องเที่ยว จังหวัดระนองมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนในปี 2566 จำนวน 716,123 คน โดยแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย 682,591 คน และชาวต่างชาติ 33,532 คน มีรายได้จากการท่องเที่ยว 2,806.11 ล้านบาท หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้รายได้ด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดระนองเพิ่มขึ้นร้อยละ 137.13 เมื่อเทียบกับปี 2565 ในด้านแรงงาน จังหวัดระนองมีประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 233,547 คน เป็นผู้ที่อยู่ในกำลังแรงงานหรือผู้พร้อมจะทำงานจำนวน 157,359 คน ระนองเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การเกษตรมูลค่าสูง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต จากศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติอันหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ น้ำแร่ที่มีคุณภาพ โครงสร้างการผลิตภาคการเกษตร ทั้งสาขาการประมง สาขาเกษตรกรรม การเป็นจุดผ่านแดนที่สำคัญ เนื่องจากมีชายแดนติดต่อกับประเทศเมียนมาทั้งทางบกและทางน้ำ และนอกจากนี้ยังมีสังคมที่เอื้ออาทร ประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ จึงได้กำหนดประเด็นการพัฒนาของจังหวัดระนองไว้ 5 ประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและชุมชนอย่างยั่งยืน จังหวัดระนองมีศักยภาพอันโดดเด่นของน้ำแร่ร้อนธรรมชาติคุณภาพดี และมีปริมาณมาก รวมทั้งมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ สวยงาม ประกอบกับกระแสนิยมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและธรรมชาติบำบัด โดยใช้น้ำแร่ร้อนเป็นสินค้าหลักในการแพทย์แผนไทยและสปาเป็นส่วนเสริม ประเด็นที่ 2 คือเรื่องของการพัฒนาการเกษตรมูลค่าสูง จากข้อมูลผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดระนอง ภาคการเกษตรมีมูลค่าสูงสุด โดยมีสาขาการเกษตร และการประมงเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญ โดยสาขาการเกษตรมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ยางพารา และปาล์มน้ำมัน จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจของจังหวัดระนองก็ยังคงพึ่งพาการเกษตรเป็นหลัก ประเด็นที่ 3 คือเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ระนองเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ภูมิประเทศสวยงาม อากาศดี มีความปลอดภัย สังคมเอื้ออาทร มีภูมิปัญญาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ และจากสภาพสังคมปัจจุบันที่มีแนวโน้มจะเป็นสังคมผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ที่ต้องการพักผ่อนและดูแลสุขภาพ จึงเหมาะที่จะพัฒนาเป็นเมืองน่าอยู่ เหมาะสำหรับการพำนักระยะยาว ประเด็นที่ 4 ในเรื่องของการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล ซึ่งในความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายทางธรรมชาติ ทั้งทางบกและทางทะเล จำเป็นที่จะต้องสร้างความร่วมมือของคนในจังหวัด ในการบริหารจัดการ อนุรักษ์ คุ้มครอง ฟื้นฟู ส่งเสริม และพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อจะสามารถปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิศาสตร์ และภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ ประเด็นสุดท้ายในเรื่องของการเชื่อมโยงการค้ากับกลุ่มประเทศบีมสเต็กและอาเซียน จากสภาพทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดระนองที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศเมียนมาทั้งทางบกและทางทะเล เหมาะที่จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการค้าผ่านแดนฝั่งอันดามัน ระนองจึงเป็นจุดผ่านแดนที่สำคัญในการขยายสินค้าทางทะเล ใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ไปสู่เมียนมาตอนใต้ตอนกลาง รวมไปถึงทวีปเอเชียใต้ ตามกรอบความร่วมมือบีมสเต็กโดยมีท่าเรือระนองในการขนถ่ายสินค้า ซึ่งจะต้องมีการพัฒนาส่งเสริมผู้ประกอบการยุคใหม่ พัฒนาอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากประมง รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลสินค้าเพื่อใช้เป็นฐานในการพัฒนา และเพิ่มช่องทางการค้าการลงทุนส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของจังหวัดระนองหนึ่งในเมืองต้องห้ามพลาดครับ เสน่ห์เมืองสุขภาพ อาบน้ำแร่ แช่น้ำฝน เมืองฝน8แดด4เมืองเล็กๆ ในผืนป่าใหญ่นี้ ระนอง ต้องลอง ต้องมา